ชื่อโปรไฟล์มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษไง ลุงคำหลาบอกว่าไข่นุ้ยดีครับ น้องแมวก็สติ๊กเกอร์มาขอบคุณนะคะ กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้1 ชั่วโมงแล้วค่ะทุกคน ลุงคำหลาบอกว่าช่างเป้สวัสดีครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ1 ชั่วโมงแล้วจ้าป้าณัฐได้เวลาลงไลฟ์แล้วนะคะ บ่ายๆป้าณัฐอาจจะขึ้นอีกเด้อทุกคน มันบ่ฮอดร้อยจะเทื่อหนนะก็สิว่า <laughs> อยากได้ฮอดร้อยนะว่ามันสิเป็นจังไดน่ะหน้าตามันน่ะนะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณน้องแม่ขอบคุณเจ๊พรขอบคุณน้องไข่นุ้ยขอบคุณพ่อน้องบอลขอบคุณลุงคำหลาค่ะ เมื่อวานลุงคำหลาเมื่อวานป้าณัฐก็ไปบ้านสาวโซเบิดมือเด้ตั้งแต่บ่าย 2พุ่นนะ แล้วกลับจากมาหาหมอเนาะ บ่าย 2กว่าป้าณัฐไปเนาะกลับมาตั้ง บัดไปนั่งอันย้ำเบ้นน่ะไปนั่งโดนโดนกว่าสิค่ำ บัดพอค่ำแล้วข้าวเดียว มาฮอดบ้าน3 ทุ่มมัน3 ทุ่มกว่าพุ่นบอกเอ้าคือไวคือวองเถอะว่ะตอนแรกว่าจะกลับตั้งแต่2 ทุ่มเพราะว่าอันสาวโสเราบ่ได้กินบ่ได้หยังเนาะเรา ต้องไปเฮ็ดงานมื้อนี้นะทุกคนก็เว้าเสียงเดียวกันเบิดแหละว่าเออสาวโสเราบ่ได้กินบ่ได้หยังเนาะ นั่งอยู่ ว่าจังไหนบ่เออมันเหลือนิดนึงเอาให้เบิดเอาให้เบิดบ่นั่งไปโอ้ย3 ทุ่มข้าวเดียวแม่ พ่อน้องบอลสวัสดีลุงคำลาแม่ปูก็สติกเกอร์มาขอบคุณนะคะเมื่อวานนั้นไม่ได้ไปดูบ้านใครเลยเด้อเมื่อวาน เดี๋ยวจะต้องไปเปิดหลังบ้านทิมไว้เพราะว่า ถ้าป้าณัฐนอนเดี๋ยวป้าณัฐจะไปเปิดแต่ว่าเปิดก็ต้องคอมเมนต์คือเราเดี๋ยวจะไปเลี้ยงงัวให้เด้อน้องเทพน้องเทพสวัสดีนะคะสวัสดีครับพี่สาวสวัสดีค่ะฮอดใจแล้วเนาะน้องชายล่ะ ป้าณัฐก็ไปเปิดให้อยู่เด้แต่ป้าณัฐบ่แสดงตัว เลิฟ23ขอบคุณค่ะ อันตอนหลังๆนี่คือบ่ได้ถ่ายอัน อยู่หมองเฮ็ดงานเนาะไปแต่อันหมองอัน ป้าณัฐเห็นเฮือนหั่นนะไปถ่ายหมองเฮือนหมองซานหมองลูกหมองเต้าหั่นนะ แม่ปูบอก พ่อน้องบอลบอกว่า สวัสดีดีเล็กดีเด็กก็สติกเกอร์มาแม่ปูบอกว่าคุณเกียรติศักดิ์สวัสดีค่ะพ่อน้องบอลก็สวัสดีพี่เทพ ขอบคุณนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยเห็นป้าณัฐน้องเทพเพิ่นว่าบ่ป้าณัฐบ่เห็นว่าลืมน้องชายแล้วบ่ลืมไปจอดให้สุเที่ยวแล้วขี้คร้านลงไปเว้าซื่อๆ <laughs> แต่ว่าไปจอดให้อยู่ <laughs> จอดทิ้งไว้แล้วก็นอนหลับเฉยเอาตอนนี้อันขึ้นยามมื้อแลงยามมื้อคืนพุ่นเด้เพิ่นก็ได้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ พ่อน้องบอลบอกพี่เทพ ป้าณัฐจะลงแล้วค่ะทุกคน ดวงตาก็หลายอยู่ ดวงตาหลายก็บ่เป็นหยังดอก เกรงใจเพื่อนๆ เกรงใจเพื่อนๆที่แบบว่า น้องแมว <laughs> ป้าณัฐขึ้น ที่ป้าณัฐซ่อมผ้า ป้าณัฐขึ้น 2 ชั่วโมง ป้าณัฐว่า ครบ 1 ชั่วโมงแล้วตามสบายเลย ป้าณัฐจะตั้งไว้ก่อน น้องแมวก็ยังบ่ไปอยู่ น้องแมวก็ยังอยู่ <laughs> ไอ้เอี้ยงก็ 4 โมง 4 โมงเท่าไหร่นะน้องแมว <laughs> บายบายว่าซั่น โอ้ย น้องแมวก็สุดยอดให้เว้ย <laughs> เพิ่นว่า เมื่อก่อนเฝ้าป้าณัฐ 2 ชั่วโมงยังเฝ้าได้ว่าซั่น เดี๋ยวจะว่าเฝ้าชั่วโมงเดียวเฝ้าบ่ได้ บ่เป็นหยังเด้บ่ติ <laughs> แม่ปูก็คือกัน โอ้ย จอดให้เป็นชั่วโมง ขอบคุณนะคะ อันโทรศัพท์ อ่านคอมเมนต์แบตเบิด อันตัวนี้แบตเบิดมันบ่ได้เด้ เพราะว่ามันเป็นโทรศัพท์ใช้งาน มีทั้งเบอร์โทร มีทั้งไลน์ <coughs> น้องออยก็ทักทายน้องเทพนะคะ น้องออย เดี๋ยวป้าณัฐสับปลาร้าแล้วมาเอาเด้อ เดี๋ยวสับรอบใหม่ก่อนค่อยมาเอาเด้อ บอกให้มาเอาต้องมาเอาเด้อ <laughs> คุณนะ เพิ่นบังคับ <laughs> โอเคค่ะทุกคน ป้าณัฐขออนุญาตลงก่อนนะ บ๊ายบายก่อนนะทุกคน